ดานะครับชื่อนายวิชาผาโผนนางวิไลผาโผนนะครับ อยู่หมู่ที่ 5 บ้านรถไฟตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนจอมเกล้าประชาสรรค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4และเป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬาแห่งชาติ แก้วกาเกมกีฬา เป็นตัวแทนภาค 3นะครับที่จังหวัด 5 ปีนะครับมีคุณพ่อประดอมละม่อมพร้อมคุณแม่อ่อนละม่อมพร้อมนะครับท่านผู้ใหญ่ พลิตทองนำนะครับซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านวัดขวางนะครับ จบการศึกษามัธยมศึกษานะครับตอนต้นโรงเรียนกีฬาหมู่ศรีวิทยานุสรณ์ มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสุรวิทยาคาร เป็นตัวแทนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นฟุตบอลระดับภาคอีสาน 5 ครั้งเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนรอบประเทศไทย คัดตัวติดสโมสรสุรินทร์ซีวิโรยนะครับและได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอลเยาวชนตั้งใจเกมครั้งที่ 24 นะครับในนาม ทีมฟุตบอลบ้านขวางนะครับ เชิญครับ เกมครั้งที่ 25 นะครับ
วนไปวนไป
นะครับ ขบวนที่ผ่านไปนะครับเป็นขบวนอสมตำบลตั้งใจนะครับวันนี้มาเป็นทุกทีมนะครับแต่งกายด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีป้ายรณรงค์นะครับป้องกันไข้เลือดออกนะครับกำจัดลูกน้ำยุงลายป้องกันที่ 1นะครับ นางสาววณีนามนตรีนะครับ นางทิพวรรณจำปาหอมนะครับนางสาวทิพวรรณจำปาหอมเด็กหญิงอุศนี ชุมศรีนะครับเด็กหญิงพริพักษ์สังเกตกิจนะครับ
ระวังลูกระวัง
เป็นขบวนพาเหรดของบ้านตั้งใจหมู่ที่ 1นะครับ
มีคนมาช่วยหน่อย
เด็กชายนักกินแจ่มใสชนิการรุ่งเรืองกมลวันสมานใจนะครับเป็นน้ำเยอร์นะครับ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่สกนัน จัดดำรงสกุลนะครับท่านสมาชิกรัศมี แก้วฉลาดนะครับท่านผู้ช่วยนะครับทั้งสองท่านนะครับบ้าน
เขารอคนเขารอรับคนล้มไงเพราะว่า
ทีนี้นะครับบ้านตั้งใจเป็นทีมเดียวนะครับที่สบายในรอบชิงนะครับ ครับเดี๋ยวปีหน้าจะจัดไปตอนให้นะครับ ตามมาด้วยทีมขบวนพเรศบ้านสังแกหมู่ที่2นะครับ นางสาวสุภการภูมิสุขนะครับ ผู้ถือป้ายหมู่บ้านสังแกนะครับโดยการนำของท่านผู้ใหญ่รจนาสังเกตกิจนะครับ ท่าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับพิสิทธิ์ทองใสนะครับผู้ช่วยนิดสำราญใจนะครับท่านอบตไพโรจน์สังเกตกิจนะครับสมาชิกอบตบ้านสังแกหมู่ที่2นะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นชุดทีมนะครับสีส้มน้ำเงินนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ ปีนี้ก็เข้ารอบทีมสุดท้ายนะครับหลายรายการนะครับบ้านสังแกนะครับ ถือป้ายนะครับ โดยท่านผู้ใหญ่บัญญัติบุตรชาตินะครับผู้ใหญ่บ้านพระกาหมู่ที่3นะครับท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกบุญชวนสำราญใจนะครับสมาชิกอบตหมู่ที่3นะครับบ้านพระกานะครับ วันนี้มีกลุ่มเต้นแอโรบิกนะครับหนูๆนะครับกลุ่มนักกีฬากลุ่มผักปลอดสารพิษ สวนสารรักผักทอนะครับก็จะเป็น ตะกร้านะครับ ตะกร้าถักทอโดยฝีมือนะครับกลุ่มแม่บ้านบ้านระกานะครับสนใจ นะครับขอฟรีได้นะครับขอฟรีได้ ตามมาด้วยหมู่ที่6นะครับขบวนต่อมานะครับหมู่ที่6นะครับจัดเต็มเลยครับปีนี้ บ้านสวายป่าครับหมู่ที่6นะครับทางสิริมาอยู่นะครับ วัน นสาสมานใจมิ่งขวัญสายยศนะครับกรวิทย์อินทนา สุรสารุ่งเรืองสรัมพรรุ่งเรืองนะครับโดยการนำท่านผู้ใหญ่วีระหมายกล้านะครับท่านผู้ช่วยท่านสารวัตรกำนันนะครับ ท่านสมาชิกนะครับ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตั้งใจนะครับท่านรองสมชายรุ่งเรืองนะครับ พี่น้องนักกีฬานะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับบ้านสวายป่านะครับบ้านป่าหมู่ที่6นะครับก็มี ป้ายรณรงค์นะครับ ในการต่อต้านยาเสพติดนะครับส่งเสริมการเล่นกีฬานะครับ วันนี้จัดเต็มทุกปีนะครับวันนี้นะครับบ้านป่าหมู่ที่6นะครับ วันนี้วัดป่าหมู่ที่ 6 นะครับ ก็เข้ารอบรองนะครับ หลายชนิดกีฬานะครับ
ทำไมมีห้าคนน่ะ เอ๊ะ ห้าคน ทำไมห้าคน
ขบวนสุดท้ายนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะนำมาฝากนะครับ ให้สี่นะครับ หมู่ที่ 4 นะครับ มีชาวต่างชาตินะครับ ท่านให้เกียรติมาร่วมขบวนนะครับ นะครับ นำโดยท่านกำนันสุนทร สายยศนะครับ กำนันตำบลตั้งใจ ท่านประธานสภานะครับ ท่านอัตตะ อยู่ครบนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ท่านสารวัตรกำนัน สรส กลุ่มแม่บ้านนะครับ ตัวแทนนักกีฬาเยาวชนนะครับ บ้านโคกกรวดหมู่ที่ 4 นะครับ ผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ ทรงศรีนะครับ ผู้ใหญ่ใหม่นะครับ ผู้ใหญ่ใหม่นะครับ ผู้ใหญ่ธีรศักดิ์ ทรงศรี ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่าน ท่านสมาชิก อบต. บ้านตาไซหมู่ที่ 5 นะครับ ท่าน อบต. เมียนบุญคาบนะครับ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มนักกีฬา เด็กเยาวชน ประชาชนบ้านตาไซ ปีนี้จัดเต็มนะครับ ไม่มีที่จะเก็บถ้วยนะ ผู้ใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับ ขบวนแม่บ้านนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับ ด้านการกิจกรรมด้านกีฬานะครับ บ้านตะเมาะหมู่ที่ 7 นะครับ โดยการนำของท่านผู้ใหญ่อรัญญา สร้างดีนะครับ ท่านผู้ช่วยทั้งสองท่าน ท่าน อบต. เอส มั่นหมายนะครับ นางสาวพัชราภรณ์นะครับ ผู้ถือป้ายหมู่บ้านนะครับ มาในชุดเสื้อสีส้มนะครับ คิดสักนิด หากคิดลองยานะครับ ขอบคุณทางขบวนสุดท้าย บ้านเขาน้อย หมู่ที่ 9 นะครับ เกตุดา แหวนแก้ว ปลายฟ้า แสวงสุข กฤษดา ติงคันชัง นพพล พิจารณ์ ปฏิมากร สุขสวัสดิ์นะครับ ผู้จัดขบวนพาเหรดนะครับ บ้านเขาน้อยหมู่ที่ 9 นำโดยท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์ หาสุขนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเขาน้อย ท่านผู้ช่วย สตส ท่าน อบต. สุระ แสวงสุขนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้งเก้าหมู่บ้านนะครับ ต้องกราบขอบคุณนะครับ